เป็นคนสวยทำตัวลำบากทำยังไงดีคะ แหมทำยังไงดี เออวิธีการง่ายที่สุดนะ เอากระจกไปติดที่บ้านมึงติดให้รอบบ้านเลย มึงจะได้เลิกคิดสักทีว่ามึงสวย กระจกที่บ้านมีไหม ไม่มีกูมั่นใจสไตล์นี้คือไม่มีกระจกที่บ้านแน่นอนซื้อไปติด และกระจกที่มึงไปซื้อไปติดเนี่ยนะ เป็นกระจกชื่อเฉพาะ ชื่อว่าโป๊ยโคยกระจกแปดเหลี่ยม มีสิงคาบดาบกลางกระจกนั่นแหละมึงส่องเข้าไป มึงจะได้เห็นว่ามึงสวยหรือไม่สวย อย่าไปซื้อกระจกตามห้างไม่ได้นะซื้อตามร้านสังฆภัณฑ์ กระจกที่มึงจะส่องอะนะร้านสังฆภัณฑ์ แล้วมึงบอกเขาว่ากระจกโป๊ยโคยเอาบานใหญ่ที่สุด อย่าซื้อบานเล็กนะมองไม่ชัดต้องซื้อบานใหญ่ๆสะท้อนความมั่นหน้ามึงอะนะ เออ อย่าไปติดหน้าบ้านนะติดในบ้าน อันเดียวไม่พอ หลายๆอันหน่อยเวลาเดินแต่ตัวไหนจะได้เจอติดตั้งแต่ห้องน้ำมาไล่ออกมาเลยห้องน้ำห้องนอนห้องครัว อ่าห้องรับแขก ประตูหน้าบ้านชั้นสองมึงติดให้หมด มั่นหน้าไง อ่ามาถามกูมั่นหน้ามากก็ต้องเจอกูอ่ะกูตอบอย่างนี้แหละ